นะคะ รับได้หลังประมูลนอกทะเบียนค่ะ ราคาคันนี้เจ็ดแสนสองหมื่นบาท
เชิญค่ะ
รับเปิดราคาได้เลยเจ็ดแสนสอง
เปิดราคามา
ออนไลน์เปิดราคาน้ำมากกว่าเชิญค่ะสู้ด้วยตามได้ได้มากกว่าเชิญค่ะจะสามสองไม่มาสองมาสี่พันหกพันแปดพันสามสิบราคาหน้าลาจะสามสามไม่มาสองพันนอนละสี่พันราคาในลาจะสามบวกสามพันสี่ศูนย์ราคาในลาจะสามสิบสองพันหน้าลาสี่พันนอนละหกพันหน้าลาจะสี่หกราคาเป็นค่ะแปดพันหน้าศูนย์หน้าลาจะสามห้าหมื่นบาทจะสามห้าหมื่นนับหนึ่งจะสามห้าหมื่นสองพันออนไลน์จะห้าสี่ราคาในลาจะห้าหกออนไลน์ห้าแปดราคาในลาจะสามห้าหมื่นแปดพันศูนย์ออนไลน์สองพันหน้าลาจะสามหมื่นสี่พันหกพันในลาจะสามหมื่นแปดพันออนไลน์จะหกแปดราคาออนไลน์จะสามหมื่นแปดพันนับหนึ่งจะศูนย์ราคาออนไลน์สองพันสี่พันราคาในลาหกพันออนไลน์แปดพันแปดศูนย์หน้าลาจะสามแปดหมื่นบาทจะสามแปดหมื่นนับหนึ่งจะสามแปดหมื่นนับสองจะแปดสองราคาออนไลน์จะสามแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งจะสามแปดหมื่นสองพันนับสองจะแปดสี่ขีดราคาจะสามแปดหมื่นหกพันแปดพันจะสามแปดหมื่นแปดพันเก้าสิบเทียมราคาเจ็ดเก้าสองค่ะจะสามเก้าหมื่นสองพันสี่พันจะสามเก้าหมื่นสี่พันนับหนึ่งจะสามเก้าหมื่นสี่พันนับสองจะสามเก้าหมื่นหกพันบาทจะสามเก้าหมื่นหกพันนับหนึ่งจะสามเก้าหมื่นหกพันนับสองจะเก้าแปดขีดราคาจะสามเก้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งจะสามเก้าหมื่นแปดแปดแสนบาทแปดแสนบาทนับหนึ่งแปดแสนบาทนับสองแปดแสนบาทค่ะราคาทองลายสองพันแปดแสนสองพันนับหนึ่งแปดแสนสองพันนับสองแปดแสนสองพันบาทค่ะราคาทองออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะได้มากกว่าสู้ราคาได้แปดแสนสองพันบาทราคานี้ที่ออนไลน์แปดแสนสองพันบาทค่ะนับ
หนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยน น้ำหนึ่งเปลี่ยน น้ำหนึ่ง สองอะไร น้ำหนึ่ง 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 สอง น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
สามขายค่ะ
ตลกขายที่ราคา แปดแสนสองพัน บาทที่ออนไลน์ป้ายเลขสามศูนย์สองศูนย์สี่ สามศูนย์สองศูนย์สี่ประมูลได้ไป แปดแสนสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ